อนแรกพี่นึกว่าทีคือไอ้เต้ แล้วก็บอกทำไมเต้มันพูดค้าวะ
โอ้
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่สว่าขนาดนั้นครับไม่กล้าเป็นหรอกครับเต้
เออ เอ้ย เออ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ แต่เขาพูดคำว่าคะนะ เต้อะไม่ใช่เต้หรอก ถ้าเข้าตู้ไม่ห่อโดนบินเป็นแสน อืม ไม่รู้เลยอ่ะ ก็มันกดไม่ได้อันเนี้ย ไม่รู้ทำไงอ่ะ เฮ้ย โอ้โห
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้อยู่ใน story ใช่ไหมคะ
ไม่ได้อยู่คร
โอเคังั้นงั้นรัดรีไว้ใหม่แล้วก็สเลใหม่แล้วกันนะคะ
บ สเลคืออะไรฮะ
ถ้าให้ตายอีกรอบค่ะแบบเจ็บเจ็บค่ะค่ะ
ได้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  เอ้ยสู้กันไหมล่ะสักหน่อยไหมล่ะ วัดกันไหมล่ะ
สู้สู้อะไรครับแล้วสู้ใครไม่เป็นหรอกไม่เก่งอย่างใคร
ลัดเอาหน่อย นี่พี่กด X ได้แต่พี่กด G ไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ
หมัดหรือจะมวยครับ
เฮ้ย ไม้ที่โถตัว T นี่คือรัดเหรอตอนแรกนึกว่าเต้ โอเค
จะหมัดหรือจะมวยครับ
เฮ้ย ไม้สิ ลองดูไหมล่ะ
ไม้ไงนะไม่พูดหรอ
เออ เออ เออ
โดนมาปล้นหรือเปล่า
หืม
พี่โดนมาปล้นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ได้ปนด้วยฮะคือเมื่อกี้ไปหยิบแซลมอนนะฮะ
แล้ว
กลับมาเหมือนโดนฆ่าทำแบบพวกเควกกาชาอะไรเงี้ยแหละดูทรงอ่ะ แล้วก็แล้วก็มันกดไม่ได้อ่ะ
คุณนะคะเอาใหม่
เออ นี่
มีไม้ตีบวกไหมคะเนี่ย
ไม่บวกครับบวกไม่ติดนะฮะ อยากบวกขวานเหลือเกินบวกไม่ติด อ่า วิวสวยเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้ อ๋อ ทีคือธารารัตน์รู้ละ
ทำไมนะคะ
ตอนแรกพี่นึกว่าทีคือไอ้เต้ แล้วก็บอกทำไมเต้มันพูดค้าวะ
โอ้
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่สว่าขนาดนั้นครับไม่กล้าเป็นหรอกครับเต้
เออ เอ้ย เออ
มันต้องเล่นยังไงคะเนี่ยเล่นยังไงคะเนี่ย
อ้าว ไม่เชื่อ มาอ่ะพี่ให้เนินด้วย พี่ให้เนินด้วย อุ๊ย
ไม่ลืมฮิวเลือดให้ครับขอโทษ
เอ้ย เอ้ย ขอบคุณครับ
หาว่าโกงอีกครับ
เออ นิดนึง อืม เอานะ
โอ้ยไม่เก่งอ่ะ
เอ้ารัดต้องเก่งดีรัดไม่นี่หรอ อ่ะฆ่าพี่ ฆ่าแบบโหดๆเลย
ได้เลยครับ
ลองแบบสักแบบพวกอาวุธบวกไหมบวกบวกแบบ
ได้เลยครับ
บวกหกมีไหมอันไหนแรงอื้อหือ <laughs> อันไหนที่ลองล็อกหลบ
เฮ้ยลูกปืนไม่มี ทะเลล่ะครับง่ายสุด
<laughs> แม่เออสวัสดีครับคุณอ้อมอ้อมทำไมไม่รักแท็กซี่
เนี่ยแหละครับทะเล
โอเค อ๋อนี่คือสเล
ใช่ครับ
สเลดานัง โพดนาปังสเรนาโพดโอเคพี่กดจีก่อนนะ
นะคะ
อ่าได้แล้วขอบคุณครับรัก
ค่ะ
สเลสเล
แต่พูดถึงเต้อีกนะครับคนที่ตายไปแล้ว
เอาตายไปแล้วเหรอไม่มาเออไม่เจอเลยนะ
ใช่ครับเขาตายไปแล้ว เขาตายไปแล้วค่ะ
เขาเลิกไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะเออแต่ว่าก็เป็นผีเร่ร่อนใน fivem เนี่ยแหละนะคะนรกเขาไม่เอาค่ะ สวรรค์ก็ไปไม่ได้ค่ะตอนเป็นคนไม่ค่อยทำบุญค่ะพอตายแล้วก็ไปไหนไม่ได้
<laughs> เออถึงว่าไม่เจอเลย แม่งเอ้
ค่ะ
ย
ก็บางทีอาจจะเจอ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 นะคะก็เป็นอาจจะเป็นสัมภเวสีอยู่แถวเนี้ยค่ะ
นะ อ่า <laughs>
งั้นไปแล้วนะคะ
เจอครับรัฐขอบคุณครับ
ค่ะ
รัฐ